นายไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่นี่สวยนั่นแหละ อุ้ย เอ้า <laughs> แต่มันเดินไปเดินมาสองรอบคือมันไม่เห็นผม <laughs> What หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพผมขอแนะนำ Richman shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า สามแสน คนเติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเองสามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนหรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman shop เลย <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีเรายังอยู่กับการหายตัวของเราเนี่ยผมในแมปที่แล้วเราก็ไปซ่ากันมาใน Brookhaven ใช่ไหมสำหรับวันนี้ผมก็เลยลองมาเล่นแมป Murder Mystery บ้างเนี่ยครับหวังว่าฆาตกรเนี่ยมันจะหาเราไม่เจอนะหรือว่าตอนเราเป็นฆาตกรเนี่ยเราจะได้ฆ่าเขาแบบเนียนๆไงแต่สุดท้ายแล้วนะครับคือมีมีดปักหลังมีปืน <laughs> มีปืนเหน็บอยู่ตรงเอว อุ้ยคือนายอำเภอคนนี้ยิงมั่วหมดเลยคุณผู้ชมนี่มันยิงผู้บริสุทธิ์ตายไปแล้วเนี่ยเบคอนนอนตายจมกองเลือดอยู่ตรงเนี้ยโอ้น่าสงสารจัดโดนมันยิงนะเบคอนคนนี้แย่แล้วถ้ามันยิงมั่วแบบนี้คือเหมือนมีฆาตกรสองคนเลยเนี่ยส่วนคุณผู้หญิงคนนั้นยกยกมีดขึ้นมาแบบง้าง <laughs> นายอำเภอทำไมนายไม่ไปยิงคนนี้ เอาว่านายอำเภอยิงตายแล้ว ผมบอกเลยว่าการเป็นผู้บริสุทธิ์ของผมในครั้งนี้นะครับมันเป็นอะไรที่แนบเนียนเป็นอย่างมาก <laughs> ไม่มีใครหาผมเจออย่างแน่นอนผมจะไปโดนมัน อยู่ไหนวะ โอ้สวย นายอำเภอพิชิตมันได้แล้วใครยิงอะ <laughs> นายอำเภอยิงไง อ่านี่ผมแอบอยู่ตรงกล่องนี้อย่างเนียนเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดเขาไม่เดินจากตรงข้างหน้าผมเนี่ยครับยังไงเขาก็ไม่สังเกตอย่างแน่นอนวิว่ามันมีไอ้รูปหน้านี่ติดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีปืนโผล่มาหน่อยนึง นายไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่นี่สวยนั่นแหละ อุ้ย เอ้า <laughs> แต่มันเดินไปเดินมาสองรอบคือมันไม่เห็นผม <laughs> What
Five minutes later.
อุ้ยรอบนี้อย่างเนียนไม่มีใครหาผมเจออย่างแน่นอนวิถ้าเกิดมันหาเจอเนี่ยมันก็คงไม่คิดหรอกว่าผมเนี่ยเป็นคนเนี่ยมันก็คงคิดว่าเป็นของประดับฉากใช่ไหมกำลังโม้อยู่ดีๆคือมันเดินเข้ามาจ้วผมนี่คือไม่เอานะ <laughs> เฮ้ยแต่มันเนียนจริงนะรอบนี้คือผมซ่อนได้ทั้งปืนได้ทั้งมีดเลยวะเอาวะ
Later.
รอจนจะหลับแล้วนะเนี่ยยังไม่มีใครเจอฉันอีกงั้นเหรอ ดูเหมือนอุ๊ย ใครวะนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่คือเราถูกมองข้ามว่ะผมต้องเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวที่เหลือรอดเป็นอย่างแน่นอนอุ้ย เรียบร้อย game over นะครับสวย โฟกัสเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดโดนฆ่าไปแล้ว <laughs> ว่าแล้วว่าทำไมนายอำเภอไม่ยิงสักที ยังไงก็ไม่มีใครหาผมเจออย่างแน่นอนหรอกคุณผู้ชมตัวนี้ คือเขาไม่ทันได้สังเกตแน่นะครับฆาตกรว่ามันมีคนมาอยู่ตรงนี้นะกลมกลืนไปกับกำแพงหายตัว ย้ายที่หน่อยแล้วกันถ้าเกิดมันจะฆ่าโหดขนาดนี้นะคือผมได้ยินเสียงฟันไม่หยุดเลยวิ
Uh.
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเหลือผมเป็นคนสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกประมาณ ห้าสิบ เอ็กซ์ พี เราก็จะชนะแล้วถ้าเกิด Survivor ได้ เก้าร้อย เอ็กซ์ พี เนี่ยคือชนะตอนนี้ฆาตกรมันเดินหาแบบหาใหญ่เลยมันไม่เจอเราไม่เจอเราอีกแค่สิบห้าเออสวย game over ว่ะ <laughs> หาฉันไม่เจอละสิฆาตกรมันเป็นไอ้คนที่มันเดินหาจริงด้วยเฮ้ยดีนะที่ผมไม่ได้ออกไปอะ
Later.
<laughs> ไม่มีใครมาเจอผมอย่างแน่นอนเอ้ยเจอสิแต่ว่าไม่มีใครได้ทันสังเกตอย่างแน่นอนนะครับว่ามันมีไอ้รูปหน้าลอยอยู่ตรงนี้คือตอนนี้นะครับนายอำเภอได้โดนฆ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ผมนั้นได้ยินเสียงยิงปืนเนี่ยประมาณ สี่ห้า นัดได้แต่ก็ยิงไม่ตายสักทีนะ <laughs> แล้วผมก็ได้ยินเสียงดังชึบแล้วตอนนี้เสียงปืนก็เงียบไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ อี เอ็กซ์ พี เหลือแค่ประมาณร้อยกว่าๆแล้วก็จะชนะแล้ว อู้นายอำเภอยิงได้นะครับคิดว่านายอำเภอตายไปแล้ว อ่ารอบนี้แหละตาของผมแล้วเลิกซ่อนกันได้แล้วนายอำเภอตัวจริงมาแล้วตอนนี้กำลังลั่นเลยนายใช่ไหมนายใช่ไหมที่เป็นคนร้ายเฮ้ยเฮ้ยขอลอง ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงมีด ดูท่ายิงปืนผมด้วย <laughs> ขาวัวโผล่มา <laughs> ผมบอกเลยว่าที่ซ่อนใหม่ของผมตอนนี้โคตรเนียนนะคุณผู้ชมเวลาคนเดินเข้ามานะครับเขาต้องคิดว่าผมเนี่ยเป็นของประดับฉากอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีหน้ากากอยู่ตรงนี้หนึ่งอันนะครับแล้วผมก็เป็นหน้ากากอีกหนึ่งอันไงเพราะว่าปืนกับมีดของผมเนี่ยมันไม่โผล่ออกมานะครับ เฮ้ย ไอหมอนี่คือ ฆาตกรใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เนียนเนียนจริงด้วยคือมันเข้ามาในห้องแล้วมันไม่เห็นผมแต่รอดูเนี่ยว่าตอนจบมันใช่ฆาตกรไหมเรียบร้อยชนะถ้าเกิดมันใช่นะครับคือแบบเนียนสุดๆอ่าใช่จริงด้วย <laughs> ใช่จริงๆด้วย <laughs> เข้ามาแล้วก็ออกไป โอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ติดตามมารับชมซีรีส์หายตัวของผมนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปผมจะมาหายตัวในแมปอะไรอีกก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม